วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 Sport 007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเบลเยียมพบกับโปแลนด์ แข่งขันกันที่เวลาตี 1:45 นาทีราคาต่อรองเปิดมาที่เบลเยียมต่อ 1 ลูก เบลเยียมเตรียมเปิดสนามสตาร์ครอยโบดูอินต้อนรับการมาเยือนของทีมโปแลนด์ โดยเจ้าบ้านเบลเยียมภายใต้การนำทีมของโรเบโตมาร์ติเนส พาทีมแพ้มาแบบขาดลอยในเกมที่แล้วต่อทีมอย่างฮอลแลนด์ทำให้เกมนี้เองจำเป็นต้องเน้นเพื่อกลับมาสู่ผลงานที่ดีอีกครั้ง ทางฝั่งโปแลนด์ของกุนซือมินีเยวิชพาทีมพลิกกลับมาเอาชนะเวลได้ในเกมที่แล้ว ความมั่นใจมาเต็ม และทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใคร ดูแล้วเกมนี้โปแลนด์ผลงานดีขึ้นมาต่อเนื่อง ประกอบกับเจ้าถิ่นเองก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก ดังนั้นเกมนี้ทีมเยือนน่าจะผ่านได้ครับ สกอร์ที่คาด 1-1 รองโปแลนด์ ความมั่นใจ 8 เต็ม 10 คู่ที่ 2 เวลพบเนเธอร์แลนด์ เตะกันที่เวลาตี 1:45 นาที ราคาต่อรองเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์ต่อ 1 ลูก เวลเตรียมเปิดสนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเนเธอร์แลนด์ โดยเจ้าบ้านเวลของกุนซือร็อบเพจหล่อขึ้นมาเลยจากผลงานในเกมที่แล้วด้วยการเอาชนะยูเครนเข้ารอบบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ ผลงานในภาพรวมก็ยังคงทำได้ดีต่อเนื่อง เพราะตลอด 11 เกมหลังสุดแพ้มาแค่หนเดียว ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ของกุนซือหลุยส์ฟานกาลดูเหมือนว่าปรัชญาของกุนซือจะนำพาลูกทีมนั้นทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง อย่างเกมที่แล้วก็เป็นการบดทีมเก่งอย่างเบลเยียมมาได้ ซึ่งก็ทำให้ตลอด 10 เกมหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใคร ดูแล้วเกมนี้เนเธอร์แลนด์ปลดนักเตะดูดีกว่าเยอะอยู่แล้ว แถมทีเด็ดที่ขาดในแดนหน้าก็ยังมีมากกว่าเยอะ เกมนี้ทีมเยือนน่าจะจัดการได้อย่างแน่นอนครับ สกอร์ที่คาด 0-2 ต่อเนเธอร์แลนด์ ความมั่นใจ 8 เต็ม 10 ครับ และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ